ดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามาอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับ หลังจากที่ศบคเนี่ยเขามีการปรับพื้นที่ควบคุมทั่วราชอาณาจักรนะครับ เป็น 3 โซนสีด้วยกันนะครับ เป็นการปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุด 37 จังหวัด พื้นที่สีแดง และพื้นที่ควบคุมเป็นสีส้มนะครับ 11 จังหวัดนะครับ ทีนี้มาตรการควบคุมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีมาตรการควบคุมอย่างไร เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งเขาจะเริ่มมีผลให้เราปฏิบัติเนี่ยตั้งแต่ 3 ถึง 31 สิงหาคม 64 นะครับ ทีนี้เรามาดูในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัดกันก่อนนะครับ เดิมเนี่ยเขามี 13 จังหวัดนะครับ ได้แก่กรุงเทพ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครปฐม นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ปัตตานี อยุธยา ยะลา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาครนะครับ และเพิ่มมาอีก 16 จังหวัดนะครับ จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็ได้แก่กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองนะครับ รวมเป็น 29 จังหวัดนะครับ ทีนี้ในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยเขามีมาตรการควบคุมดังนี้นะครับ 1 ก็คือจำกัดการเดินทางนะครับ ห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มหรือ 21 นาฬิกาเนี่ยไปจนถึงตี 4 นะครับ และงดบริการขนส่งข้ามเขตจังหวัดนะครับ ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มคนมากกว่า 5 คน 3 ห้ามบริโภคนะครับ ห้ามกินอาหาร ห้ามนั่งรับประทานในร้านนะครับ เปิดร้านอาหารเปิดได้ไม่เกิน 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่ม งดจำหน่ายและดื่มสุราในร้านด้วยนะครับ และห้ามนั่งรับประทานในร้าน 4 ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้า เปิดบริการได้เฉพาะร้านอาหารเครื่องดื่มผ่าน Delivery Service ร้านขายยาเวชภัณฑ์ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดได้ไม่เกิน 20 นาฬิกานะครับ 5 ร้านเสริมสวยร้านนวด สถานเสริมความงามปิดนะครับ ปิดเลยนะครับ อันนี้นะครับ 6 สถานศึกษาทุกระดับ สถาบันกวดวิชานะครับ ห้ามใช้อาคารในการเรียนการสอนที่มีคนจำนวนมาก 7 สถานที่เล่นหรือแข่งกีฬาให้ปิดเลยนะครับ อันนี้เป็นมาตรการของพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาพื้นที่ควบคุมสูงสุด 37 จังหวัดเป็นพื้นที่สีแดง ได้แก่กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตราด นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ บุรีรัมย์ พัทลุง พิจิตร พิษณุโลก มหาสารคาม ยโสธร ระนอง ร้อยเอ็ด ลำปาง ลำพูน เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สตูล สระแก้ว สุโขทัย สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อุตรดิตถ์ อุทัยธานี อุดรธานี อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ 37 จังหวัด พื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ ทีนี้เรามาดูมาตรการควบคุมนะครับ มาตรการควบคุมในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 1. จะต้องตั้งจุดตรวจด่านตรวจหรือจุดสกัดการเดินทาง 2. ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มมากกว่า 20 คน 3. ร้านอาหารห้ามบริโภคในร้าน เปิดได้ไม่เกิน 20 นาฬิกา งดจำหน่ายและดื่มสุราในร้านนะครับ 4. ศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า เปิดได้ตามปกติ จำกัดจำนวนคน งดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับ ห้างสรรพสินค้าเปิดได้นะครับ 5. ร้านเสริมสวย ร้านนวด สถานเสริมความงามเปิดได้ตามปกติ 6. สถานศึกษาทุกระดับ สถานกวดวิชาให้ใช้อาคารในการเรียนการสอน ที่มีคนจำนวนมาก โดยผ่านความเห็นชอบคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ อันนี้จะต้องผ่านความเห็นชอบนะครับ สามารถใช้ได้ 7. สถานที่เล่นหรือแข่งกีฬา เปิดได้ทุกประเภทไม่เกิน 21 นาฬิกา จัดการแข่งขันโดยจำกัดจำนวนผู้ชมนะครับ ต่อมานะครับ พื้นที่ควบคุม 11 จังหวัดก็ได้แก่กระบี่ นครพนม น่าน บึงกาฬ พะเยา พังงา แพร่ ภูเก็ต มุกดาหาร แม่ฮ่องสอน และสุราษฎร์ธานีนะครับ มาตรการควบคุม ของพื้นที่ควบคุมนะครับ สีส้มเนี่ย 1 ไม่จำกัดการเดินทาง 2 ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มมากกว่า 50 คน 3. ร้านอาหารบริโภคในร้านได้ตามปกติ งดจำหน่ายและดื่มสุราในร้าน 4. ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดได้ตามปกติ ยกเว้นเครื่องเล่นเกมสวนสนุก 5. ร้านเสริมสวยร้านนวด สถานเสริมความงามเปิดได้ตามปกติ 6. สถานศึกษาทุกระดับ สถานกวดวิชาให้ใช้อาคารในการเรียนการสอนที่มีคนจำนวนมาก โดยผ่านความเห็นชอบคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด 7. สถานที่เล่นหรือแข่งขันกีฬาเปิดได้ทุกประเภท จัดการแข่งขันโดยจำกัดจำนวนผู้ชมนะครับ โดยในทุกระดับของอันนี้นะครับเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับสีส้มนะครับ โดยในทุกระดับของพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรเนี่ยนะครับ จะต้องมีมาตรการสวมหน้ากากอนามัยทั่วราชอาณาจักร ปิดสถานบริการสถานบันเทิง และสถานบริการอื่นในลักษณะคล้ายกันนะครับ นี่เป็นมาตรการล่าสุดนะครับ จะเริ่มใช้ตั้งแต่ 3 ถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับ